ห้องผม
ยกยกฝั่งนั้นด้วยครับ
เอาละครับขับเคลื่อนกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับบ้านทบศอกเนาะท่านนายอำเภอ ลงมือก่อนเลยนะครับเนาะ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีขับเคลื่อนเนาะ นี่นะครับ ท่านนายอำเภอเป็นหัวหน้าชุด เอาละครับสำหรับกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับเนาะ นี่พี่น้อง บ้านทบศอกนำโดยท่านนายอำเภอ นะครับในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าทีมอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับกับกิจกรรม หมู่บ้านยั่งยืนต้นแบบของจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้นะครับ นี่นะฮะ พี่น้องช่วยกันนะครับ เดี๋ยวจะดำเนินการทุกหลังคาเรือนด้วยนะฮะนี่นะครับ
ลูกวางแล้วก็ลงเลย
<laughs> นี่นะครับเอาละครับ
กลบไว้ลูก
นี่ อ้าว เอาละครับกิจกรรมต่อมานะครับในการขับเคลื่อน บ้านยั่งยืนต้นแบบนะครับก็คือกิจกรรมทำถังขยะเปียกลด โลกร้อนนะครับในการขับเคลื่อนของ การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับของสหประชาชาติวันนี้บ้านทบศอก จำนวนแปดสิบเจ็ดหลังคาเรือนก็จะดำเนินการจนครบทุกหลังคาเรือนวันนี้นายอำเภอท่านเป็น ตัวอย่างให้ดูอันนี้เขาเรียกว่าถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับเนาะพี่น้องก็ต้องไปทำทุกหลังคาเรือนเหมือนที่เราเคย วางแผนไว้นะครับเดี๋ยวให้พ่อหลวงนำทีมนะครับ
เอาแล้วก็เอา ทำเป็นฝาไม้มาปิด
แปลนะครับเพราะว่าเป็นพี่น้องชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแดง เนาะก็จะมีทั้งที่รู้ภาษาไทยกับทั้งต้องแปล ครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงานของพวกเรา ครับ นี่มากันทั้งหมู่บ้านเลยเอาละครับเนาะ
อันนี้จะช่วยลดโลกร้อน
ครับ